โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้กามาพบพ่อน้องแหล่เนาะพ่อแม่พี่น้องพบพ่อน้องแหล่มื้อนี้ทางน้องแหล่กาแวะมาทางเตาถ่านมา สิลงมาสอนมื้อนี้ พอดีบรรยากาศก็เหมาะสมกับสิลงน้ำเนี่ย แบบอากาศมันร้อนแห้งเนาะพี่น้องก็เลยสิมาสอนมื้อนี้ มาเพิ่นละตีแล้วก็ไอ้ทงเพิ่นเนาะพี่น้องผู้ นั่งถ่ายอยู่แคม น้ำผู้พี่น้องไปเลยบัดนี้
ทางไหนเลยบ้านนี้ถือบ่ เบื้องนี้บ่
เอาเกิบใครนะ
เกือบไปเลย ถืออยู่ว่าเบื้องนี้บ่
เออเออ
จับดู อ่ะมันคือเป็นแนวนี้
ใหญ่แห้งเนาะ
น้องเหรอ อืมโอน เบิ่ง เบิ่งก็ได้มันถือบ่ อืม โอเค
ลงเลย
ยับมา ยับลงมาโลดถ้าถ้า
คือเลิกแท้
มันไม่ได้เลิก
ไปอยู่ทำนี้ได้บ่
บ่มันบ่ได้มันกว้างโพดยับลง <laughs> ย่างกลับหลังเด้อเจ้า
มันสิบ่นั่นผุดว่าไง
บ่ คือขู่อ้าวขู่อยู่ใช่นะ
ผู้อยู่เทิง
เออ ได้บ่ ว่านะแม่ เฮ้ยโคตรอะไรอยู่บนเขานะ ไปกันยับกันเดินน้ำนะ กูขึ้นทางนี้ น่าสอนน้องหนีบ่บนนะ
เดี๋ยวว่า
ไม่ได้เลิกก็กระเบิงข่อยเลยนี่หอดยังเพียงเดียวอันนี้ มันเลิกกูจะไม่ได้กี่ตรง
เปียกไปเลย
เปียกหอดหอด โอ้สีได้อีบ้าพี่น้องเลยเนาะ ฝนตกหากะเศร้าพากันมาสอน
ตีขอบ
ผู้สาวย่านน้ำเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นลอยน้ำบ่เก่งเนาะพี่น้องบ่เป็นบ่เลยเป็นอยู่บ่เพิ่นนะ
ฮะ
เพิ่นลอยเป็นอยู่บ่
ผมเป็นจากนี้
เออ
อื้อน้ำ
มาลุ้นเบิ่งพี่น้องว่าสิได้หรือบ่
มันคืออยู่ใกล้กันเลยแบบนี้
เพิ่นก็ย่อออกไปใกล้ๆกันค่ะค่ะมันสิถึก
ก็คือเหยียบ
นะ
มันเย็นแห้ง
เย็น ถึงเอาขึ้นมาได้ไหม ได้อยู่บ่เลย ย่อขึ้นสูงๆ
เดี๋ยวได้อยู่
มันล่างล่างก่อนล่างก่อน
ปลาซิวเนาะ
เออถืออยู่เด็กกลุ่มก็มี
เป็นน้ำเฮาลงบนเลิกกูจัก
เอากันลงไปทางพุ่น มาเก็บ
เป็นอะไรเนาะ
เด่นกุ้งนะ
น้ำน้ำลายไปจาก
อืม เฮ้ยเอาขึ้นก่อนนะมันสิเหี่ย เต็งไว้ก่อนมันสิเหี่ย มันสิปิวออก อืม โอ้โห
น้ำก็หลายๆ ฝนกระตกหากระเซ้าหวังมือได้เกาะ มือวานมือซื่นนี่เนาะ
เมื่อวานนี้
อ่ะสบายดีเด้อเพื่อนละตี
สบายดี
เลย ลงมาสอนนำกันมานี่
กุ้งเนาะ
ทางน้องเหล่ผัดย่านน้ำเนี่ยพี่น้อง
เดี๋ยวเลยเพิ่น
ลอยน้ำบ่เป็น
ให้เพิ่นอยู่ทางเทิง
ก็เลยสอนอยู่ทางเทิง
มาเหมือนไปเอาเนื้อใส่ก่อน มาบัดนี้มาเก็บกุ้งพี่น้อง ไปเก็บกุ้งก่อน หาเอาขู่มา มันสีดินออกเมื่อเลย
อันนี้เขาเอิ้นว่าปลาหยังปลากระพองมัน
ปลาขับคลองปลาปลาซิวก็มีเนาะ ถือกอยู่ได้พี่น้องแต่ว่ามันก็สำนีได้เฮาอยู่ตื่นตื่นเพราะว่า พากันลงบาทหนึ่ง พอดีก้อยเนาะน้อยๆเพิ่นเพิ่นกินดิบอยู่บ่
น้อยๆหลายๆ
บ่กินดิ มันจะขั่ว
ปลาเด่นเด่น มันตัวใหญ่ไรก็แห้งแห้งบ่กล้ากินดิบนะ
เอ้า
โอ้ย
แค่นี้ลงน้ำแล้วเย็นแล้วมันเมื่อกี้นี่ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนแท้ฮ้อนว่ะ ฮ้อนแล้วก็
ฮ้อนก็ยังว่าพร้อมกันเด้อพี่น้อง
อยากออกไปไสกันย่างเนาะเฮาก็ แดดหลายก็บ่ไหว พอดีลงมาสอนแม่เฒ่าเพิ่นว่า อยากกินก้อยกุ้งบ่หรือจังใดก็บ่รู้ เราตำเอาเนาะเราบ่มีแขว
แม่นเราตำมุนๆแล้วก็จ้ำ
ตำกุ้งหั้นนะพี่น้องไอ้จังได๋แจ่วบ่มีอยากกิน
เอาแล้วดิ่นไปใส่เดี๋ยวนี้ คือบ่ใส่น้ำหน่อยหนึ่งเลย
ใช่
ใส่หน่อยเดียว เออ
นี่นี่เก็บมาเลย น้อยก็เอา
ถืออยู่เลย
สอนกับมะนาวมันนะถือแต่ปลาขับของ เออใส่ใส่น้ำนะมันอยากอันนั้นเลย มันอยากออกเอาออกอีกก่อน
ใส่หน่อยนิ่งหน่อยนึง หน่อยนิ่งว่ะ เอา
ลงน้ำน้องแล้วมือนี้ ขึ้นทางนั้นบ้านี้ จังโค้งไปพูด
เบิดแล้วบอก
พอแหละปะ ตัวตัวลงก่อนเนาะมองมันตื่นนะ มองมันเลิกจังไอ้ทงลง
เดี๋ยวลงเลยเดี๋ยวนี้
สิลงเลยบ่
สิลงเลยแล้วนี่นะ
ลงเลยสาวจับเด้อ
ให้น้องแลเพิ่นจับซะ
เพิ่นสิลงสอนเลย
น้องแลเพิ่นย้าน <laughs> ย้านมาก
ย่านน้ำนะทางนี้ ไอ้ธงเพิ่นสิลงแทน
ได้จะอยู่ตื้น
อ่ะสบายดีเนาะ
สบายดี
เมื่อกี้นี้จับกล้องบ่ได้สบายดี
ไป ลงลงบัดนี้อึ๊บอืม
มา คือกู
ถือเกิบให้อ้ายในเด้อน้องแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยใส่เองมีน้ำ
เดี๋ยวข้ามไปทางนี้เลยเพราะว่าขึ้นทางนั้นเลย
ไปจับแจนะเดี๋ยวสิลงลึกเลย
อืม อืม ทางนี้บ่ ลงลอยน้ำเลย
ย่างไปตามทางน้องแหล่ก็ได้นะ
ตึงตึงตึง เลิกบ่เลิกบ่
เย็นบ่เย็นบ่
ย่างไปจนบ่ได้
ไม่ไหวเลย มันมันมีขี้ต้มมันหลดอันลงลงลงแล้วมันอย่างซ่า
ทางน้องแหล่ก็ย่างไปแคบอันนี้นี่แหละ แคมคันน้อง
ว่าที่เจ้าหมุดน้ำไปน้ำพอบัด สอนบาทที่สองพี่น้องเลย นี่คือขืนไหวเห็นเนาะเขาถืออยู่บน
ลงเห็นไหม
ว่าหมองเขาขืนอยู่เลย
เขาก็โค้งไปเรื่อยๆด้วย
บ่อยเลย ขืนไม่มีเลย
มีน้ำเลยไปทางนั้น
เออ มันมีขี้ต้มเลยมันบ่อยากไป
อันนี้กินน้ำ
ย่างไปบ่ได้เลยทางนี้
นี่บอกได้มาถือมาขี้หนีบนะ
เลิก
อืมเดี๋ยวจะถือมาก่อน อืม ได้บ่ ถืออยู่บ่เบิ่งกันนะ อืม
โอ้ตะหลายอีหลีอันนี้เชอะ
ย่อขึ้นมามันวิบก่อน ถือจะปลาอันนี้เนาะ
ปลายังปลาซิว
ถือกุ้งอยู่บ่
ถืออยู่
เอาดีๆได้ซิวเบิดได้เนี่ย
แต่บ่ บ่เยอะ
เอามาเก็บน้องแหละ
เป็นน้ำพ้นโต๊ะว่าจะ มาขู่มาโหลดเดี๋ยวเขาสิเก็บจ้ะ
ขู่อยู่ในแขนนี่แหละ
มา ของใส่ขู่กันละ มันถือป้าอันนั้นนี่นี่เบิ่งนี่พี่ป้าอันยังก็เคยป้ายังเกาะนี่ลืมเลย
ปลาขับของขับแข็ง
ป้าป้าขับของมันคือของที่ปะ
ปลาขับของ
ลงน้ำเลยเนาะ
เอามันขับของมา มันขามของมาดิ
นี่ทางนี้ ปลาซิวก็มีแบบนี้
มันขามของมา
ปลาซิวน้อย
ปลาขามของมา
ปลาขับ
พ้นหากระตกเนาะน้ำมันก็ขึ้นหน่อยหนึ่ง ตกแห้งๆมือนะ จะว่าหน่อไม้ออกไปจังเนาะ
โอ้
ฝนตก
ไปหานี่จะได้บ่จ้า
ยังคนหากระตบรอบเดียวนะ
ยังวะ ยันว่าดินมันสูงนะมันได้ ปลาซิวนี่ไฟเก่งเลย
ทางนั้นไปได้อยู่บ่เนาะ
ยังไม่ได้หรอก
เนี่ย ได้แล้วขึ้นไปหันเลย ไปสอนกันไป
เว้าข่อยหั้นนะ
เพิ่นนะขึ้นเทิง
ได้พอก้อยก็เอาพี่น้องได้บ่หลายก็ได้
ไปพอเลย
เบิดแล้วบัดนี้ เย็นแน่บัดนี้
เอาลงน้ำ
มาลง ลงน้องน้ำแล้วก็
เย็นนี่แหละ
ทั้งน้องเหลได้ย่างทั้งพี่ละบัด
ไปจะลงทั้งนั้นเลยบ่บ่บ่ปีนเหนียว
ขึ้นทั้งพี่ บ่เห็นจังไดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ทางนั้นมันสั้นเนาะไปย่างไปบ่ได้ ปลาจนลอย
ได้บ่
กระยับไปพุ่นนี่
มันยับไปบ่ได้ ปลากะมีแต่เนี่ยจับปลาจับเนี่ยนี่ ปลาปลาขาวมน บอกปลาขาวมนเลยมาไปทุกทีเลยเนาะ นี่ปลาซิวเห็นบ่ มันถึกน้ำแล้วมันแห้งจับเนี่ย มันขึ้นเทิงก่อน
หล่อมาแต่พุ่น
มากกุ้งใหญ่เลย คือสิคือสิได้เมื่อเปลี่ยนเครื่องแล้วบาด
โอ้ยมันแห้งดอกหอนขนาดนี้เนาะ พอดีไปอันนั้นนะคะ เปลี่ยนเลย
ได้ปลาขับของนะเฮ้ย
อืม ตัวใหญ่มาก มันถือแต่ปลาขับของเนาะ
น้องนั่นเด้บ่ไปสอนบ่
อืมมันคือสิบ่มีกระบวนเราสอนได้กี่นี่ มันสอนกัน
เราจนกินอิ่มแล้วติ
พอได้กินได้สอนกัน
ทางขึ้นทางไปกันยากยากว่าทางขึ้นเลย
มาหินลอย อืม ได้ลายเติบเลยเนาะ
แม่น
นี่บัดนี้ก็สอนไปหนีไปพุ่น
ขึ้นแบบนี้เนาะ
<laughs> เย็นอยู่บ่ไอ้ทงบัดนี้
เย็นจนหนาว
เจ็บเด้
ได้ล่างเอา
เออปลาดู
โอ้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปะดุกปะดุก
เอาปลาดุก มาหน่อย
ล่างมาแม่ล่างมา
กะล่างนี่ไม่จับว่ายอเนาะ เออแล้วนี่แหละ เออหมาปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่ๆ เอาปลาดุกเอามือปีกกันเด้อ ไป
โอ้ถือว่าปลาดุกใหญ่สิดอก
โอ้มสามีแน่นอน <laughs> เอาสำไร เฮ้ย
อยากได้ อยากได้ตัวใหญ่ๆแล้วบอก
ถือแต่ตัวใหญ่ตัวนี้ผัดแบบตัวน้อย มาไปขู่นะ จับในใดหมหันถึง จับไปเลย ญาติอันนี้มันปักมือค่ะนะ ใช่นะปนางเอามาเบิ่งตัวใหญ่มันปักมือค่ะ
เอียงมึงดูหั่นแหละ
ได้ปลาดุกพี่น้อง
ปักอะมันนั่น
ปลาดุกหน้าน้อยเนาะ
ปลาดุกนาน้อยอุ้ย
ดุกปลาดุกนาน้อย
มึงก็จับหัวมันหันเน็กลง
นาทง เอาเอาปากกาไอ้ทงจับเลย
ปลาดุกนาน้อย
ปลาดุกนาน้อยนะจับเลย
ก็แม่นแล้ววะบ่แม่นบ่
เออปัก
ถือเลยดิแต่ก็ว่าหยอก ได้ปะ จับดีๆได้
เน่งหัวมันลงดินน่ะ
อย่าอย่าอย่าเห็นมันตายด้วย
เห็นนอนตาย
นี่ได้ไหม เก็บเอา
แล้วก็เอามือหาตบหูมัน
ตัวผู้มัน
สอนมือนั้นปะนางมาได้ป่าเนี่ย ปลาดุกหน่อยเลยเนาะ
ปลาดุกนาน้อย
ปลาดุก อืมโอ้กุ้งก็สิออกเลย
สู้ชวนผ่าผ่าน้องมาละ
ผ่าทางนี้ ตัวทางทางกลางเนี่ยยังบ่ทันลงเลย
มันก็บ่ได้แล้วทงเลยเก็บ
ทงก็อยากกินเราก็กินไปนะ
กินกุ้ง
เนาะ
ทำอาหารธรรมศาสตร์ดี ได้ตัวนี้ กินไม่ปลานี่ค่ะคือบอกกิน
กินได้กัน กินแต่โดนแล้ว
นี่เป็นยังเนาะ
เห็นบอกก็จะเอาลงเอาลงสวยแจ๋ว
บ่ได้มีเลือดเลย
อันเดมันเต้นหยกหยกแยกแยกกดอันนี้
ตัวน้อยๆ
ไปเก็บเอาได้ไหมโอ้ทางบกท่งหนังอยู่พวก
กุ้งตัวน้อยๆนี่
เก็บอารมณ์ได้น้อย
มันก็บ่ใหญ่คือกุ้งทะเลแล้วเอา อันนี้กุ้งบ้านบ่แม่นกุ้งทะเล
กุ้งน้องกุ้งน้อง
สิขวัดทานว่าปะนาง คือว่าเห็นสะสะ สะทาน
มันหยุดบ่ได้ไปตักเป็น ผักผ่อน
พักผ่อนก็เลยสะทานเนาะ
ปลาปลาขับคองลายปวดพี่น้อง
น้องในแห้งคักมีแต่ปลาขับของ
เออ
น้องนั่นบ่ อืม
น้อง
เจ้าสอนเมื่อกี้นี้ได้สะได้บ่
จะได้อะไร
อืม
ได้
ก็ได้ก้อยได้พี่น้อง
สามหอบเกี่ยวไปเกี่ยวมาพี่น้อง
ลงอีก
ทางน้องเหลก็ลงทางพิษเมื่อกี้นี้ปู้
ทางทางนี้
ทางผู้มันสั้นโพด
ทางนี้คือเก่า
นี่มาทางนี้ค่ะมันน่ะตื้นเด้มันเลิกเป็นอาหารกระปุ่น
ไปลงอยู่นี่เลยเฮ้ยเพราะว่าอยู่นี่แล้ววะสิสิมานี่ขึ้นนี่ทางคือเก่า
นั่น แล้วก็
อืม
หาปีนให้วะ
บ่ไปทางโค้งเลยเที่ยวไปทางพี่หาเจองาตีค่ะ
ไปทางพุ่นแล้วก็โค้งพุ่น
มันนั่นเนาะมันนักเนาะพายแยงอันนี้มันบ่คือพายแยงอะนะ
โอ้ ไปกับบเพิ่งหยุดก่อนไปตรงไปทันกันมันยังถือนะ คือเหลือทางกลางนี่บ่ให้ไปได้อยู่บ่ หันจะบ่ ยับไปตรงนี้
ได้แต่ปลาขับคอง พอได้ก้อยอยู่ดอกเนาะพอได้ก้อยได้แกง
มันสั่งเมื่อไหร่มันนักเลยไปนะแม่เขาจะอยู่ใกล้กันก็บ่ได้เลย
ยับเข้ามายับเข้ามาไปเลยไปเลย
สิยับไม่ใช่มา
โอ้ได้แต่ขี้ดินนะ
ขึ้นมาแล้วบัดนี้
ปนาง
บ่ได้ได้ได้พากันนั่นตักขี้ดินบ่ไปบ่มาอยู่
ไปเอามันไปบ่ได้เนาะ มันมันเลิก ได้เหรอย่อขึ้นก่อน
ท่านตัวใดได้
เอ้ย เอ้านี่ก็ได้
เดี๋ยวบอก อันนั้นมันเอาก่อนเนาะ
พอได้แกงเนาะพอได้แกงพอได้ก้อย
พอได้โกะพอได้กาม
นี่ได้ตัวนี้ อืมกุ้งนี่ตัวใหญ่อยู่นี่
มันได้กิน เอาจับไปไว้
ล่างเด้อ
เจ้าเจ้า ไป
เกิดพี่น้อง
ปีนอันนี้ให้เราก่อนเฮ้ย
พี่น้องข่อยพี่
นี่มาชมกินแล้ว
อ่ะ พยายามประมาณจะหอบบ่เฮ้ย
เอา
ยี่สิบกว่าหก
จับแหละ
สี่หอบหาหอบเนาะ
ทำยังไง
อืม สอนประมาณสี่หาหอบพี่น้องโอ้พอดีเย็น
ผู้วงกับผู้ไหวพี่น้องมันลอยหน้าบ่เก่งแน่นะ
โอ้ เพื่อนละตี อืม
เรียกว่าพอแหละ
พอดีอากาศเย็นๆพี่น้องได้พอกินอยู่ดอก
เราเป็นอยากกิน
พอขัว สอนให้แม่ตู้เพิ่นเพิ่นว่า อ่ะโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องจากที่นี่กับทางน้องแหล่สิขอตัวลาพี่พี่น้องนี่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้อง ที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อ โดยจากคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี